Out of my nightmares, standing right there.
เอาละครับงานนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละเขมรไทยปั่นประสาทเขมรทั้งคืนเปิดซาวเสียงหลอนเสียงหมาหอนเสียงผีที่บ้านหนองหญ้าแก้วทำเอาเขมรนอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมากลางดึกแล้วก็โวยนะฮะบอกว่าเสียมมันทำแต่เรื่องบ้าบอเหมือนพวกเมายาไม่เข้าใจว่าเสียมมันทำอะไรทำไปทำไมมันเป็นเวลานอนนะมันเป็นที่นอนมันเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนอนหลับพักผ่อนไม่เข้าใจเสียมว่ามันทำไปเพื่ออะไรก็ประมาณนี้นะฮะ เขมรมันยังไม่รู้เลยฮะว่าทำไปทำไม เมื่อคืนช่วงประมาณ 5 ทุ่มทหารไทยก็ได้เริ่มปฏิบัติการด้านจิตวิทยาหลังขีดเส้นใต้ไว้ในวันที่ 10 ตุลาคมให้เขมรออกจากพื้นที่อธิปไตยของไทยไปด้านคุณกันจอมพลังพร้อมทหารก็ได้นำรถแห่มาเปิดเพลงสลับกับซาวเสียงหลอนเสียงหมาหอนเสียงกรีดร้องเพื่อปั่นประสาทของทหารเขมรนะฮะแล้วก็มีรายงานว่าบางคนเชื่อเป็นตุเป็นตะถึงขั้นพากันวิ่งหนีเขมรที่อยู่ในพื้นที่ต่างก็พากันหวาดผวานะครับ บางคนถึงกับไม่กล้าที่จะนอนขณะที่ทหารไทยก็ยังคงปั่นประสาทอย่างต่อเนื่องแล้วยังมีเขมรบางคนที่เชื่อว่าเป็นผีจริงๆอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องดูคอมเมนต์ของทางพวกมันดูสักหน่อยนะฮะว่าพวกมันจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง เราไปติดตามกันนะครับ มาครับคอมเมนต์แรกก็โดนเลยได้ยินเสียงที่พวกมันเปิดแล้วนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะพิษของไอ้พวกเสียมรำคาญไอ้พวกนี้จริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับพวกเสียมมันทำแต่เรื่องไร้สาระเหมือนพวกเมายาคราวก่อนก็รถขี้คราวนี้ก็เสียงหมาหอนเสียงผีสงสารชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นไม่ได้พักผ่อน ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะฮะบอกว่ารำคาญไอ้พวกเสียมเมื่อไหร่จะจัดการพวกมันให้สิ้นซาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ พวกบ้าพวกนี้มันทำได้ทุกอย่างนั่นแหละแม้กระทั่งใช้รถขี้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ นี่นะเหรอเทคโนโลยีใหม่ของไอ้พวกเสียมมันคิดค้นมาไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลยนะพวกเสียมมึงต้องเรียนรู้ที่จะเคารพกฎหมายนะเรียนรู้ที่จะเคารพคน คอมเมนต์ต่อมานะครับ สงสารก็แต่ชาวบ้านที่ไม่ได้นอนเมื่อคืนเพราะไอ้พวกเสียมส่วนเราทำอะไรได้บ้างรัฐบาลจะออกมาตอบโต้ยังไง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ปิดพรมแดนตลอดไปเลยไอ้พวกเสียมมันก็เหมือนซอมบี้ที่กำลังจะปรากฏตัวคอยดูดเลือดนั่นแหละ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ คือเสียมมันละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายต่อหลายครั้งตรวจสอบจุดพิกัดของมันแล้วก็พ่น BM ถล่มมันให้ยับอย่าปล่อยให้พวกมันอยู่ใกล้รั้วนานเกินไปมันเสียเวลาทำมาหากินของผู้คน คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ เมื่อก่อนก็เห็นแต่ใช้เสียงเรียกสัตว์เพื่อดักจับแต่ตอนนี้ประเทศไทยมันใช้เสียงเรียกผีอีกไม่นานหรอกคงจะสมใจพวกมันผีไทยผีเขมรคงจะไปหาพวกมันหมด ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ พวกเสียมมันสรรหาทุกอย่างเพื่อที่จะขโมยแผ่นดินเขมร คอมเมนต์ต่อมานะครับ พวกมันทำให้เราตื่นมันไม่ปล่อยให้เราได้นอนหลับสบาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้พวกเสียมมันคือสัตว์ร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้พวกมันบ้า ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า พวกมันทำได้ทุกอย่างทั้งลุกล้ำพื้นที่ในตอนกลางวันตอนกลางคืนก็ใช้เสียงก่อกวนส่วนเราก็ได้แต่นั่งดูแล้วทำอะไรได้มั่ง คอมเมนต์ถัดมานะครับ เราล่ะจะทำยังไงพวกมันทำได้ทุกอย่างไม่สนใจอะไรแต่เรากลับนิ่งไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่15นะครับ พวกเสียมมันทำได้ทุกอย่างพวกมันไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรดีแต่พวกมันแค่รอที่จะทำเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไอ้พวกเสียมโง่ๆพวกนี้มันต้องการแค่สิ่งที่พวกมันต้องการ พวกมันถูกตามใจจนเคยตัวที่อยากจะได้อะไรต้องได้ ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า ในพื้นที่มีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่ต่างก็ไม่ได้นอนเพราะไอ้พวกเสียมบ้า ไปต่อที่คอมเมนต์ที่18นะครับ สมัยก่อนเขาว่ากันว่าการเล่นเพลงแบบนี้มันเป็นลางร้ายไม่แน่ว่าบางทีพวกเสียมมันอาจจะกำลังอยู่ในภาวะล่มสลายก็ได้ คอมเมนต์ที่19นะครับ พวกมันเล่นเหมือนเด็กเหมือนกับพวกเมายาสร้างเสียงผีคิดว่าคนเขมรจะกลัวเหรอ คือไม่ได้ทำให้กลัวนะฮะทำให้รำคาญเว้ย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่20นะครับ ไอ้พวกเสียมนะมันต่ำไม่มีประเทศไหนที่สรรหาไอเดียเหมือนพวกมันไม่มีประเทศไหนที่มาเทียบความชั่วร้ายของพวกมันได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พวกเสียมมันหมดหนทางแล้วพวกมันเลยใช้เสียงผีมาทำให้เรากลัว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ตอนนี้เสียมมันหาทางทำทุกวิถีทางที่จะทำร้ายคนเขมรเพื่อที่จะขโมยแผ่นดินของเขมรไปเราต้องพยายามยืนหยัดและสู้นะทุกคน ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า ไม่สามารถที่จะไว้ใจไอ้พวกเสียมเหล่านี้ได้เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวบ้านไม่ใช่หุ่นยนต์เมื่อนอนไม่หลับแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่25นะครับเหนื่อยกับไอ้พวกนี้จริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับ มีใครรู้ไหมว่าเมื่อไหร่เขมรจะสงบสุข ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า พวกเสียมมันใช้รถแทรกเตอร์มาบุกรุกแผ่นดินเขมรแต่เขมรก็ยังคงใช้กระบวนการของความอดทน ก็มีชาวเขมรนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ก็ทำเป็นไม่รู้สัก100 ครั้งไปทำเป็นจำไม่ได้ละกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่28นะครับ ให้พวกเสียมันใช้แทรกเตอร์ถางป่าไปส่วนเราก็ได้แต่นอนดูเขาใช้แทรกเตอร์ถางป่าแบบที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง คอมเมนต์ที่ 29 นะครับ พวกมันฉลาดสรรหาทำทุกอย่างทั้งใช้แทรกเตอร์ปรับหน้าดินลุกล้ำ ตอนกลางคืนก็เปิดเสียงผีรบกวนชาวบ้าน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ จะอดทนกับไอ้พวกเสียมชั้นต่ำไปอีกนานเมื่อไหร่ มันแย่งแผ่นดินของเขมรจนจะหมดแผ่นดินแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ นอนฟังเสียงกรีดร้องทั้งคืนกูละรำคาญไอ้พวกเสียมชั้นต่ำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ หากว่าเขมรยังไร้สมองและโง่อยู่แบบนี้ก็ยืนร้องไห้อยู่แบบนั้นแหละ ถ้ายังปล่อยให้พวกเสียมมันลุกล้ำอยู่ตลอดต่อไป พวกมันก็จะเอาแผ่นดินของเขมรไปหมด ต่อไปคนที่อดทนอยู่ตอนนี้ก็จะหนีหายไปหมดเช่นกัน ส่วนชาวเขมรท่านนี้นะครับบอกว่า จะประชุมอะไรประชุมไปก็ไร้ประโยชน์ประชุมทีไรแผ่นดินก็หายไปทุกที ไม่รู้ว่าพวกรัฐบาลเขมรมันคิดยังไงกันอยู่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอ้พวกเสียมมันทำทุกอย่าง ส่วนเราก็ได้แต่อดทน ส่วนคอมเมนต์ชาวเขมรท่านสุดท้ายนะครับ พวกโจรเสียมมันใช้เทคนิคทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแทรกเตอร์รั้วลวดหนามก่อกวนด้วยเสียงผี ไม่ให้ประชาชนเราได้นอน แล้วเราล่ะทำอะไรพวกมันบ้าง จะอดกลั้นและเงียบแบบนี้เหรอ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรบางส่วนนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ทหารไทยกับคุณกันจอมพลังจัดเต็ม เปิดซาวเสียงหลอนปั่นเขมรทั้งคืน สิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามคอมเมนต์นั่นเลยฮะ ออกอาการรันทดแบบชนิดที่ว่าเห็นได้ชัดเลย คือพวกมันเราต้องทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ถ้าหากว่ายังปล่อยคลาคาซัง ไปอีก 3 ปี 5 ปี 10 ปี มันยิ่งจะยากกว่านี้นะ แม้ตอนนี้เขมรจะไม่มีเครื่องบินขับไล่ และก็ยังไม่มีอาวุธที่ทันสมัย แต่อนาคตใครจะบอกได้ว่ามันจะไม่มีล่ะ มันเป็นความจริงที่เราต้องรู้ว่าประเทศแต่ละประเทศนั้นต่างก็พัฒนาไปอนาคตมันต้องซื้อแน่ มันต้องเสริมกำลังชัวร์เพื่อที่จะแย่งแผ่นดินเรา ถ้าหากว่าเรายังปล่อยคลาคาซังคือเมื่อไหร่ที่มันคิดว่ามันสามารถที่จะวัดกับไทยได้ แล้วก็มีกำลังมากพอมีแรงหนุนจากประเทศ นั่นแหละฮะที่เรารู้กัน มันเอาเราแน่นะผมว่านะ ฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไป พื้นที่ตรงไหนที่มันยังคลาคาซังก็ทำให้มันจบ ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?